มาชมชุดแต่งใหม่ล่าสุดของ NETA V กันนะครับ ก่อนดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental.
สวัสดีครับผมแบงค์ NETA มิสเตอร์ดัมนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ NETA สาขารังสิตนะครับแล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยชุดแต่งใหม่ของ NETA V นะครับ Fat Cat นะครับวันนี้เรามีให้ดูทั้ง2คันเลยนะครับทั้งสีขาวแล้วก็สี Moonlight นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับเขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยทั้งหมด 12 ชิ้นด้วยกันเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีตรงจุดไหนบ้างครับ เอาละครับเรามาดูกันสำหรับชุดแต่ง Fat Cat นะครับนี่เลยเดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับด้านหน้าเนี่ยที่แบงค์บอกว่ามี 12 ชิ้นด้วยกันด้านหน้าประกอบเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะครับเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับตั้งแต่ด้านล่างนะครับจนถึงด้านบนกระจังหน้านี้เลยนะครับก็สมชื่อเขา ที่ว่า Fat Cat ก็คือแมวอ้วนนั่นเองทำให้ตัวรถเนี่ยดูหน้ากว้างหน้าอ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มันดูเต็ม จริงๆนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยประกอบด้วยนี่ชิ้นนี้เป็นลิ้นด้านล่าง มีกันชนหน้ามีครอบนะครับครอบไฟตัดหมอกแต่ว่าไฟตัดหมอกไม่มีในอนาคตอาจจะใส่ LED ตรงนี้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันในอนาคตละกันแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเป็นคิ้ว นะครับขอบ ไฟหน้าพร้อมกับกระจังหน้าตรงกลางที่เป็นสีดำเงา ก็ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมมากขึ้นจากเดิมๆที่ไม่ได้มีชุดแต่ง นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะครับว่าประกอบไปด้วยชิ้นไหนให้ครบ12ชิ้นครับ ต้องบอกเลยครับว่าชุดแต่ง Fat Cat เนี่ยทำให้ตัวรถมีมิติมากยิ่งขึ้นจริงๆนะครับสำหรับด้านข้างนี่เลยเรามีสเกิร์ตด้านล่างนะครับคือชิ้นสีดำเงาแบบนี้มาพร้อมกับแถบคิ้วด้านบนที่เป็น2ชิ้นด้วยกันประตูหน้าและประตูหลังแยกกันนะครับทำให้รถเนี่ยโอ้โหดูแบบเต็มมากยิ่งขึ้นมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยไม่มีชุดไหนที่ให้มาแบบนี้นะครับมีเฉพาะชุดนี้เท่านั้น Fat Cat เท่านั้นนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีทั้งหมด2ด้านนะก็นับด้านหน้า1 2 3 4 5 6 7 ตอนนี้เรามีทั้งหมด7ชิ้นแล้วด้วยกันนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังที่เหลือนะครับว่าจะครบ12ชิ้นยังไงนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับและสำหรับด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราย้ายมาดูคัน Moonlight กันนะครับด้านหลังที่ลูกค้าทุกท่านนะครับบอกว่ามันดูโล้นๆไปนี่เลยสำหรับชุดนี้ Fat Cat มีอะไรให้บ้างนะครับเริ่มจากด้านบน ตัวครอบสปอยเลอร์นี่อลังการมากๆนะครับดู detail เขาเนี่ยลงรายละเอียดพอสมควรนะครับมีช่องด้านล่างด้านบนก็ทำเป็นเว้ารีดอากาศตรงกลางนะครับแล้วก็ ลงมาด้านล่างอีกนะครับ มีตัวคาดเอวนะครับ ก็จะมีทั้งส่วนตรงกลาง ตรงนี้นี่มีความลึกพอสมควรเลยนะครับทำให้แบบมันไม่ดูแบบตันๆ ก็จะดูเป็นมิติเหมือนรถสปอร์ต พร้อมกับด้านข้างนี้แยกชิ้นออกมาทั้งสองฝั่งนะครับ ก็จะยาวมาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ ยาวมาถึงขอบไฟด้านข้างนี้เลยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งชิ้นสุดท้ายชิ้นที่ 12 นะครับ ก็คือด้านล่าง เป็นสเกิร์ตหลังนะครับ มีทั้งหมด2 layer ด้วยกัน layer แรกนะครับ เป็นคิ้ว ด้านบนที่เป็นลักษณะดำเงา นะครับ ในส่วนอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไปตั้งแต่ป้ายทะเบียนลงไปด้านล่าง ตัวนี้จะเป็นดำด้าน พร้อมกับครีบรีดอากาศทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน แต่ตัวนี้เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อน ก็ทั้งหมดนี้เป็น 12 ชิ้นที่ต้องบอกเลยว่าไม่มีชุดแต่งชุดไหนให้มาเยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเราจะ มีราคาอะไรยังไงนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ NETA V ทุกสีทุกรุ่นก็มีรุ่นเดียวเนาะ NETA V ทุกสีนะครับ อยากจะแต่งแบบนี้นะครับ อย่าลืมทักมาที่ NETA มิสเตอร์ดัมนะครับทางช่องทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำชุดแต่งไหน หรือว่าจะไปส่งมอบที่ไหน หรือว่าจะมีรถอะไรแปลกๆ เดี๋ยวเราจะทำคลิปให้ดูรีบๆลงได้เลยนะครับ ผมฝากติดตามด้วยครับ
Whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of.